กราบสวัสดีครับผม พอดีอากาศมันหนาวครับวันนี้ ก็เลยจัดหยังสักหน่อยครับ เมนูแก้หนาวครับ ผ่อลอ ไปกาดมณีรัตน์มาครับ เลยบ่จ่างหยังเลย เอาจิ๊นมาปิ้งเอาครับผม เดี๋ยวมาผ่อติดต๋ามเลยครับ ว่าจะเป๋นจาใดครับผม
น้ำจิ้มวันนี้ผมเยียะเป๋นน้ำจิ้มแนวล้านนาไทยครับผม <laughs> บ่ใจ้น้ำพริกไข่นะครับ อันนี้คือน้ำพริกมะกอกครับผม ผ่อลอ โอ้ ใส่มะกอกตึงสองหน่วยครับ ปะโถ หวานจั๊วครับ เอาละ หมูเริ่มได้ตี้แล้วครับ หอมอุยๆ ครับผม วันนี้ขอใจ๊เต๋าไฟฟ้านะครับเนาะ ดังไฟมันบ่มีถ่านครับ <laughs> แล้วเมนูตี้เอามากับก็คือนี่ครับผม ปะโถ เห็ดนึ่งกับหม่าน้อยครับ ปะโถ เก้าเหลี่ยม 10 เหลี่ยม บ่เต้าเหลี่ยมหม่าน้อยนี่นะ <laughs> แต่ขูดเหลี่ยมออกเรียบร้อยครับผม <laughs> ผ่อลอ โอ้ เห็ดอย่างเหมาะครับ นี่ กับน้ำพริกมะกอกครับ ปะโถ อากาศมันหนาวครับ จิ๊นถ้าจะได้ตี้ละเรียบร้อยครับ ปะโถ มันสุดยอดครับผม บางตี้ก็มัน บางตี้ก็จิ๊นครับ แต่ส่วนมากจะเป๋นจิ๊นครับผมเนาะ วันนี้ขอแนะนำเมนูเป๋นกับข้าวสักกำเต๊อะครับ ถ้าเป๋นกับอย่างอื่น <laughs> มันจะล้ำครับผม ลาต๋ำรามันบ่กิ๋นข้าวครับ มันจะเอามือเนียงข้าวอย่างบ่ได้ครับผม ผ่อลอ อย่างเหมาะอย่างคือครับ เป๋นเมนูง่ายๆ ครับ แต่บ่ใจ้ธรรมดาเน่อ มาครับ จดกั๋นเลยครับผม ผ่อลอ กิ๋นจู๊เต๋าเลยครับ ตี๋นใดย่างก็เอามาตี๋นนั้นมายอกก่อนครับผม <laughs> โอ้ จ้ำน้ำพริกมะกอกลงไปเลย ไอ้หนาน <laughs> อย่างเหมาะอย่างคือครับ อื้อหือ สุดยอดแต๊ๆ ครับผม ผ่อลอ อื้อหือ ใส่เห็ดเหียหน้อยครับ อื้อหือ เหมาะขนาดครับผม ต่อด้วยตอนตี้สองครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับผม ขอบคุณครับ